เบิ่งแหน่จ้าพี่น้อง ฮุ้งสุกฮุ้งเฮิม อ้อมใส่เนี่ยอ้อมใส่นกก็แซ่บไปจ้ะพี่น้อง บรรยากาศยามแลงจ้า พาพี่น้องชมหัวชมสวนได้จ้า นี่พี่น้อง ฮุ้งมันดกคักจ้ะ ใกล้สิเบิดแล้วจ้ะพี่น้องต้นนี้ ใกล้สิเบิดแล้วบ่มีฮอดดอกฮอดใบเลย เบิ่งแน่เบิ่งแน่ เหลือต้นเดียวจ้าพี่น้องนี่ บ่ทันเฮิมน้ำหมูอยู่จ้าต้น บรรยากาศยามแลงบ้านสวนนะจ้ะพี่น้อง สี่ห้าหกโมงแลงแล้วจ้า พระอาทิตย์ตกเลยล่ะพี่น้อง พระอาทิตย์ตกดินแล้วจ้าพี่น้อง อยู่สวยๆ บรรยากาศ ดีๆยามมื้อแลง ฝากพี่ฝากพี่ฝากน้องด้วยจ้า บรรยากาศสวยงาม เบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่ ท้องฟ้า ปลอดโปร่ง สิหนาวแล้วจ้าพี่น้องสิหนาวแล้ว บรรยากาศยามแลงหาหกโมงแลงจ้ะพี่น้อง วันนี้วันที่สิบเจ็ดตุลานะจ้ะพี่น้อง เขาถอกว่าแล้วจ้ะพี่น้องเขาถอกว่าแล้ว เขาถอกว่าแล้วจ้า ได้มาเจียเป็ดเจียไก่ เอาหญ้าให้ตั๊กแตนจ้ะพี่น้อง บางข้างบวบบางวันท่านสมอยู่พี่น้อง มดแดงก็หลายหลายทั้งมัน พระอาทิตย์ตกดิน สวยงามบ่จ้ะพี่น้อง สวยงามบ่จ้า สวยงามบ่สวยงามบ่จ้า ภาพสวยๆยามมื้อแลงนะจ้ะเนาะ ฝากพี่น้อง อยู่ในเมืองในนาในกรุงนี่บ่พอได้เขาเขียวๆอยู่พี่น้อง มีแต่รถแต่ถนนได้ ในกรุงในทุ่งในท่าบ่มีเด้เขา มีแต่บ้านนอกคนอีสานเนาะ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเลยพี่น้อง เฮ็ดไร่เฮ็ดนา คลองใหญ่เลยจ้ะพี่น้องคลอง เจ้าแล่นรถคลอง นี่ พระอาทิตย์สวยงามมากจ้า หาเบิ่งยากเด้อจ้า ทุ่งนาสีเขียว บรรยากาศยามแลง อำเภอโกสุมวิสัยนะจ๊ะเนาะ โกสุมวิสัยจ้า ข้าวก็ถอกเบิดแล้วจ้าพี่น้อง ข้าวเหนียวพันธุ์แก่แจ่วงูจ้า นาเขาเจ้าดอกจ้าพี่น้อง นาเพิ่นอยู่ข้างบ้านยาย ยายได้เก็บเอาภาพงามๆสวยๆฝากพี่น้องเนาะ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะจ้ะพี่น้อง พระอาทิตย์ก็สวยงามนะจ๊ะ กำลังลับปลายไม้ สวยงามมากจ้าทุกคน อยู่ในเมืองก็เห็นแต่ตึกนะจ๊ะพี่น้อง ท้องทุ่งนาก็เห็นต้นไม้ ทิวทัศน์สวยๆบรรยากาศยามแลงพระอาทิตย์ลับปลายไม้นะจ๊ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า